มันมี moment ที่ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มา 20 ปี
จริงๆเราคบกันมันไม่ได้ต้องปิดบังก็ได้โตแล้วคบคือคบก็ยอมรับคือมันเป็นโชคชะตาที่เราไม่ได้คิดไว้ก่อน
คาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
เอา
เราไม่คิดว่าผู้ชายเขาจะชอบเราด้วยอย่างเงี้ย
จะ
คุณบอกว่ามันเหมือนเป็น destiny ใช่ไหม
ใช่เรารักคนคนเดียวมา 20 กว่าปีโหการมีใหม่แล้วก็เดินออกมาจากชีวิตเดี่ยวๆอ่ะมันก็ยากพออยู่แล้วนะ
อืม อืม
ความเปลี่ยนแปลงคือโอจะกลับมาแต่งตัวเด็ก
นี้เหรอ อ่
อืม
แกงกะคือ
า <laughs>
อ้าว
เวอร์
ขอต้อนรับโอ๋ภัคจีราฮะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
โอครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับโอคร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
โอ้โห
ะ
ตอนนี้ก็บอกว่าอะไรนะ
อะไร
วาสนาผู้ใดเหรอ
วาสนาผู้ใดหนอ นะฮะนี่
ฮะ
<laughs> พี่
ดาวหางฮันเล่
เพลง
แหมแต่
ดาวหางฮันเล่
กว่าจะ move on ได้มันก็นานนะเธอเนาะ
ใช
ครับ
่
ทุกวันนี้เอาจริงนะ เธอก็ยังเป็นสถานะพ่อแม่ ของแสนดีก็ยังเป็นเพื่อนแปลก
ก็เป็นเพื่อน
คือเขาเลิกกันอ่ะบางคนบอกเขาเลิกกันแบบไม่เขาเป็นเพื่อนกันอ่ะจะตอบว่ายังไง
อืม
ไม่หรอกมัน
ดีวะ
เอาจริงๆอะเรื่องทั้งหมดอะมันไม่มีใครคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นหมายถึงว่าโอ๋
อืม
กับพี่เพชรโอ๋ก็ไม่เคยคิดว่าเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในชีวิตนะเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่3 ปี 4 ปีนะเธอฉันเป็นแฟนรวมอยู่กับพี่เฟสแต่งงานเสียแต่งงานก็12 ปี เป็นแฟนกันก็เกือบจะ20 ปี
โหรวมๆแล้วเกือบ 20
20 ปีนะ
ใช่ก็ลูกฉัน10
ปี
ขวบแล้วอะ
เออ
คือมันไม่ได้มีใครคิดแล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลมันไม่ได้มีอยู่ในหัวเลยด้วยซ้ำ
อืม
ไม่มีสัญญาณอะไรบอก
ไม่มัน
อืม
มันถามว่ามันไม่เคยคิดว่าจะตัดสินใจอะไรแบบนี้ด้วย
ครับ
อืม
อืมฮึ
แต่เมื่อมันถึงวันหนึ่งมันก็กระทันหัน
แต่ มันถึงวันแล้วเราก็ จะอธิบายให้คนทั้งโลกเข้าใจอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
อ่าอ่า อืม
อ่ะเพื่อนเพื่อน
เพราะมันไม่ได้ทะเลาะกัน
เพื่อนเพื่อนในสนิทอ่ะก็คงจะรู้แต่เราไม่อยากพูดอะไรคือวันนี้มันโอเคที่แบบนี้
รู้
ครับ
มันก็แบบนี้แหละ
อืมอืม
อ่าฮะ
ก็ไม่อยากจะไปยืดเยื้อหรืออะไร
แค่สองคนเข้าใจกันคุยกันรู้เรื่องพอแล้ว
ใช่ใช่ใช่ยังไงก็เป็นพ่อกับแม่
อืม
อืม
เป็นเพื่อน
ทำหน้าที่ตรงนี้
เขาเป็นเพื่อนที่ดีหรอกกันนะ
เป็นคนในครอบครัวดีกว่าเรา
เออ
อ่า
ไม่มีทางตัดกันได้เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นพ่อของลูกเรา
เนี่ยดูดิ
เออก็จริง
มันเลิกกันปุ๊บแค่แบบว่าไม่ได้สถานะนอนเตียงเดียวกันหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วแต่แค่เป็นใช่
อ่า
เป็นคนในครอบครัวเหมือนเดิมไม่
ถูกต้องเป็นคนในครอบครัว
ใช
เคยเปลี่ยน
เหมือนเดิมนั่นแหละ
่
อืม
ครับผมทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่
แต่เอาจริงถามว่าผู้หญิงแก่งๆอย่างแกถึงเวลามันหนักๆปุ๊บมัน move on ยากเนาะ
ก็ถึงเท้าให้ฟังว่ามันไม่มีใครอยากเกิดแล้วก็ไม่คิดด้วยว่ามันจะเกิดเข้าใจป่ะมันก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ เข้ามาในชีวิตแล้วต้องตัดสินใจ
อืม
เราใช้คำพูดนั้นดีกว่าคือตอนนี้โอถึงบอกว่าโอออกมาแล้วมันก็ไม่อยากจะไปโยงใคร
ครับ
อืม
เยอะแล้วเรามี
อืม
อะฮะ
ลูกด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็
อืมอืม
ถูก
เลยรู้สึกว่า ทำแบบนี้มันอยู่ในสถานะแบบนี้โอเคสุดแล้ว
แต่
อืม
ช่วงนั้นเชื่อไหม ถ้าสมมติฉันมองอีโอมึงใจแตกตอนแก่เปล่าวะ
เพราะว่าช่วงเฮิร์ตใหม่ๆเที่ยวกระจาย
น็อต
อยู่กับญาติไง
อยู่กับคือมึง
ก็เหงาแหละเข้าใจแหละมันก็เหงา
คือแบบอยู่ในกรุ๊ปไลน์อ่ะ
ก็ถือบอกมัน
มึงแบบว่าพวกมึงถึงขั้นแบบว่ายังไงรู้ไหมอีน็อต
มาอยู่
เออ
มันสามารถทำเป็นกรุ๊ปไลน์แล้วก็ดื่มออนไลน์อ่ะ
ดื่มออนไลน์
ยัง
ฮะ
ตอนที่โค
ไงอะ
โควิดเหรอ
วิดอ่ะ
ยังไงมด
มันก็เปิดโทรเนี่ยมันก็เปิดโทรศัพท์เปิดกรุ๊ปไลน์แชทอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันก็เปิดกล้อง
อืม
แล้วมันก็สามารถดื่มกันได้กูก็อีพวกนี้พวกมึงแบบ
ดื่มแบบเว้นระยะห่าง
อ๋อก็คือชนแบบบลูทูธ
ใช่
เหมือนกับว่า
เออ
ไอโอมันอยู่ในกรอบมาอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ในขณะที่วันหนึ่งพวกเราไปนู่นไปนี่นึกออกปะล่ะพวกเรา
ครับ
ไม่หรอกลูกเล็กเธอก็
มัน ลูกเล็ก
เออเออลูกเลี้ยงไป
รู้
อ่า
อ๋ออี
ลูก
ไหนไม่ได้
นี่ลูกเล็กก็ไม่
กว่าจะโต
ใช่
เป็นไรอีนี่ก็ออกเธอ
ไม่ออกก็อยู
อ่า
ใคร่จะออก
ลูกเล็กก็ออก
เออไม่ออก
แต่แม่มันก็ต้อง
<laughs> ออกน้อยหน่อย
เอาเป็นแม่อยู่
อยู่ใช่ไหม
เออแม่ต้องอยู่ไง
ใช่ไง
แม่ต้องอยู่
อีพ่อมันไปได้
อ่า
ไงใช่
ไง
ฮะแล้วด้วยโควิดด้วยโอ้ก็อยู่บ้าน
ใช่
แต่ไม่
ยาวเลย
ก็อยู่ยาว
แต่หลังจากที่เขาบอกล็อกดาวน์ปุ๊บอีโอก็ออกทุกวันเหมือนกัน
อ๋อเพราะ
<laughs> ล็อกดาวน์ตัวเองด้วย
คือตอนนั้น ถึงขั้นต้องล็อกดาวน์ตัวเองตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเซ
อ๋อ
ช่วงที่เริ่มเซแล้วก็หลงทางพอสมควร
เออ ใช่ก็มีบ้างนะก็บอกแล้วว่ามันไม่ได้คิดอะไรไว้แล้วเราก็รู้สึกว่าออกบ้างก็ดี
อืม
ดีกว่าแบบ
ไปเจอเพื่อนเจอฝูงบ้าง
เก็บตัวเก็บตัวอยู่คนเดียวเนี่ยไม่
อ่า
ดีกว่าคิดอะไรคนเดียว
ได้หรอก อืมอืม
อ่าฮะ
ก็คือออกบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
การที่เราได้ระบายได้พูดคุยกับคนที่สนิทใจเนี่ย
ใช่ได้ ใช่ใช่
มันก็ทำให้เราไม่เครียดจนเกินไปเนอะ
รู้สึกแบบนั้นมากกว่าคือแบบได้เห็นนู่นเห็นนี่อะไรจากหลังจากโควิดด้วยแหละ
อ่า
คือพออยู่บ้านอ่ะทุกคนโอว่าต้องเป็นหนึ่งคือลูกกินอะไรเช้ากลางวันเย็น
อืม
อืม
ไม่เคยสอนหนังสือสอนกี่วิชา
โอ้ inner มาเต็มนะ
มาเต็มตอนนั้นอ่ะมันเครียดจริงๆนะพี่ชาวเพราะว่าอย่างลูกกินอะไรคะบวกกับออนไลน์กี่โมงเป็นสภาวะแม่ที่เครียดด้วย
อ่าอ่า
อืม
เออใช่เขาบอกว่าตอนที่แบบเป็น
ใช่
ตอนนั้นแม่
แม่ตอน
แม่ทุก
โหแก่งมากนะ
เครียดๆกันเยอะหลาย
คน
โอ้โหแก่งมากนะ
คน
เอาจริงๆมันโอ้โหเครียดนะเราก็รู้ว่าลูกอ่ะก็มีความเครียดเหมือนกันแทนที่เขาวัยอ่ะจะได้เจอเพื่อน
อืม
เออ
มันก็เหมือนอยู่กับเราอ่ะเราก็เป็นแม่เราเลยรู้สึกว่าหลังจากโควิดมาคือควรจะมีแต่ quality time ไม่ควรจะแบบ
อืม
ถูก
ไม่ควรจะแบบลูกกินอะไร ลูกทำอันนี้แบบเบื่อเสียงตัวเองเลยอ่ะเธอเข้าใจ feel บ้าง จริงฉันยังเบื่อเลยแต่ว่าในเมื่อมันไม่ทำแล้วก็มีดันมีคุณครูตรวจงานด้วยงานมัน
อืม
อ่า
ก็เลยเครียดไปใหญ่อะไรเงี้ยื
อ ม
จนวันที่หนึ่ง ตอนนั้นฉันจำได้อันนี้ขออนุญาตเล่าคือตอนแรกๆ แกเลิกกันก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกูไม่รู้สึกว่ามันเลิกกันอะ
เออ
จนวันหนึ่งถูกต้องป่ะมันใช้คำว่ามันอยู่กันเป็นครอบครัว
อยู่
เออ
โอเค
จนฉันก็ไม่รู้สึกว่าไอโอว่าจะมีแฟนใหม่ได้
อืม
อืม
เพราะมันก็อยู่เหมือนเดิม มันไม่บอกฉันนะ แต่ปรากฏว่าไงรู้ไหมบอกแล้วไงว่าอีโอโลกใบนี้มันกลม
อืม
<chuckles> อ๋อคือตอนมีปัญหาไม่บอกมด
รู้จักเหรอ
ไม่มันมีแฟนใหม่ไม่ฉัน
มีแฟนใหม่ไม่บอก
อ๋อแฟนใหม่อ๋อ
ไม่รู้
ใคร
ไม่รู้
ไออาร์ตรู้
อ่า
ฉันว่าอีหนุ่มกรรชัยก็ไม่รู้
อ่า
ฉันก็ไม่รู้
ไม่รู้จนฉันอะ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราพี่หนุ่มเคยออนไลน์อ่ะเข้ามาอยู่ในแก๊งเนี้ยก็เลยแบบเจอ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่หนุ่มเคยเห็น
กันเรารู้จักกัน
อ่าอ่า
เดินอยู่แล้วแวบไปแวบมาอยู่ในออนไลน์ไงหนุ่มชอบ
มาก่อน
อ่า
สารแหน่งไงเธอ
แล้วมดไปรู้ได้ไง
เพื่อนของแฟนโอ๋อะ
รุ่น
อ่า
รุ่นน้องอะ
น้อง
อืม
เสือกเป็นรุ่นน้องของฉัน
อ๋อ
อ๋อรู้จักกัน
แล้วมีอยู่วันหนึ่งอีรุตบอกแม่
อ่า
แม่
อือฮะ
ดูสิ
อ่าฮะ
พี่โอไปอยู่ในกลุ่มของเขาได้ยังไงอะ
อ่า
คือโลกแม่งกลมจนวันนี้ฉันไปถ่ายทีว่าอีโอนี่คืออะไรอะทำไมกูไม่รู้
<laughs> อ่า
มีหลักฐานไหมมีหลักฐานพร้อม
เรียบร้อยโป๊ะเลย
คนอื่นเขารู้หมดแล้วมีมึงกับหนุ่มสองคนยังไม่รู้
ก็เลยจำเป็นก็ต้องเปิดตัวเลยถ้าสองคนนี้รู้โลกรู้อยู่แล้วเปิดตัวก่อนดีกว่า
โลกนี้รู้
ชิงเปิดก่อนดีกว่า
ใช่ไม่แต่ทุกคนค่ะมดดำมารู้สุดท้าย
เออ
เออ
แต่ที่โลกรู้อ่ะเพราะผู้ชายอ่ะลงรูป
ลงรูปอ๋อทำไมไม่บอกมดอ่ะ
เออ
ทำไมไม่บอกมด
<laughs> กลัวโลกรู้ <laughs> จริงๆเราก็ไม่ได้ถึงบอกไงว่าในสถานเราก็มีอายุพอสมควร
มันยังไม่บอก
อืมอืม
เราเคยแต่งงานแล้วเราก็ไม่ได้โอ้ถึงบอกว่าไม่เคยคิดในเรื่องที่จะมีแฟนใหม่มีแฟนเด็กไม่ได้มีอะไรอยู่ในหัวเลยเพียงแต่ว่าคนนี้ดันมาเจอกันเรารู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า โอเค
แต่ถามว่า เขามาจีบเราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่รู้เลยว่าฟิลนั้นมันเป็นอย่าง
มันยังบอกไม่ได้ สถานะตอนนั้นมันยังบอกไม่ได้
มันเหมือน ใช่
คุณบอกว่ามันเหมือนเป็น destiny ใช่ไหม
ใช่โอ้ว่ามัน
พรหมลิขิต
ยังไง
นิด
ยังไงยังไงเนี่ย
ก็ถึงโอถึงบอกว่า โอแต่งงานโออยู่ โอมีสามีอ่ะมา
อยู่แต่บ้านดูแลครอบครัวมา20
20
20
ปี
กับ
ปี
อืม
20 ปีเรารักคนคนเดียวมา 20 กว่าปีเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
โหการมีใหม่แล้วก็เดินออกมาจากชีวิตเดี่ยวๆอ่ะมันก็ยากพออยู่แล้วนะ
อืม
อืม
แต่ว่าเรารู้จักแก๊งน้องๆเนี้ยจากเหมือนแถวบ้านอ่ะเราไปนั่งอยู่ร้านนี้ประจำแล้วมันเป็นที่แคบๆที่เล็กๆสำหรับ
อ่า
อืม
อยู่ดีๆเขาเข้ามาแล้วเรารู้ว่าอ๋อคนนี้เข้ามาทำงานอะไรอยู่ยังไงก็มีพวกน้องๆที่แกรู้จักนั่นแหละ
เออ
อ่าอ่า
เออ
เข้ามาเราก็รู้จักอ๋อได้คุยได้อะไรก็อ๋อเป็นเด็กมีการศึกษาทำงานดีเราก็เลยได้คุยเหมือนเป็นเพื่อนในกลุ่มเล็ก
อ่าอ่า
ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเราหรอกอืม
ๆไม่ได้คิด รู้จักกันหมดอย่างเงี้ยไม่ได้
อืมอืม
มีความสัมพันธ์แต่พอหลังจากเราแยกอย่างเงี้ยเขาก็รู้ใช่ไหมแล้วก็ได้คุยกัน
อืม
ครับ
ได้คุยกันพอคุยกันมากขึ้นผู้หญิงกับผู้ชาย <laughs> มันก็คง
อ่าฮะ
มีเวลอะมา
เออคือได้เปิดใจกันมากขึ้น
ใช่ไหม อะไรอย่างนั้น
แรกๆแกคิดว่าเขาเป็นเกย์ด้วย ทำไมวะ
อ๋อก็เลยกล้าที่พูดกล้าที่จะคุยมากอะ
แรกๆคิดว่าเขาเป็น ไอ
เขาเนียบเหรอเขาเนียบเขา
คนนึกว่าเป็นเกย์ถูกไหม
โอมันมีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะมันคิดว่า
เนียบเหรอ
เออ
ใช่คือในเราเดี๋ยวนี้มันก็ถึงบอกอะเราไม่ได้มองใครแล้วเราก็เห็นว่าเขาไม่ได้มีแฟนแล้วเขาก็มากับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวอะไร
เขาเป็นเกย์ เพราะเขาเป็นผู้ชาย
อ่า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 
อย่างเงี้ยใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าเอาเขา ก็เป็นผู้ชายเป็น
อืม
นึกก็เป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืมก็เลยกล้าที่จะคุยเหมือนเพื่อนสาวมากกว่าใช่ไหมเลยคุยทุกอย่าง
ไม่ คุยอ่ะเราคุยรู้เรารู้จักเขาอยู่แล้วแต่เราไม่ได้รู้จักลึกซึ้งเธอนึกออกไหมเห็นว่าคนนี้เดินผ่านมาหน้าตาน่ารักดีแต่ไม่ได้ไปถามโอ้คนนี้เป็นเกย์หรือว่าคนนั้นเป็นอะไรเราก็รู้จักกันแค่อย่าง
เออ เออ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  เออ
อ่าค่อยค่อยค่อยๆสืบไป
นี้ แต่พอ แต่
ประมาณนั้น
พอหมายถึงว่าเรารู้จักกันอยู่แล้วแต่พอเราเลิกกันเราเลิกกับสามีอะไรเงี้ยก็ถึงได้คุยเหมือน
อ่า
คุยกันมากขึ้น
อ่า
มากกว่า
อืม
มันมี moment ที่ไม่เคยเกิดขึ้นอย่างนี้มา20 ปี
โมเมนต์อะไรโอ
ไม่ถึงหมายถึงว่าโมเมนต์อะไรที่ใหม่
ก็ไอโอกลับมาแต่งตัวเด็กไหมล่ะ
หัวใจเต้นนะหัวใจเต้นรัวๆเออ
อ๋อหัวใจเต้นรัว หัวใจเต้นเร็วอย่างนี้เหรอ
แต่ความเปลี่ยนแปลงคือไอโอจะกลับมาแต่งตัวเด็ก
อ่
อืม
แกกะคือ
า
ไม่ใช่
<laughs>
คือมันเคยเป็นอสออยู่ช่วงคือเอา
<laughs> ก็ต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านอะเนาะ
คือ ไม่ใช่เลี้ยงลูกมึง
เออ
คือมันจะใส่คือช่วงหนึ่งจากไอโอเมื่อเราต้องยอมรับเมื่อก่อนไอโอเป็นคนแต่งตัวจัด
พูดแบบ
อ่า
เออ
คือไอจัดของมันก็คือใส่แม่อะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
วันหนึ่งช่วงหนึ่งเชื่อป่ะ
อ่า
มันเป็นมนุษย์ที่ไม่เอาอะไรเลย
มนุษย์แม่ทุกคนเป็นดูไอ้กิ๊กดิกว่าจะออกมาได้ตอนลูกโตอ่ะ
ใช่
อ่าใช่
เหมือนกันเลยถูกป่ะ
แต่จริงนะทุก
ไม่แต่กิ๊กมันหนีจากวงการมาเถอะแต่นี่มันยังต้องทำพิธีกรทุกอาทิตย์
เออว่ะยังต้องทำงานอยู่ดีว่ะเออ
มึงคนละกรณีเหมือนมึงอ่ะไม่ยอมไปดึงหน้าไงไม่ใช่บทพ่อมึงไม่จะเล่นแต่บทพ่อมึงจะไม่เล่นบทพี่
รุ่นเราต้องเล่นแบบพ่อแล้วเนาะ
ยังไม่จะเป็น
เออเนาะ
ใช่แต่กูยังทำใจไม่ได้อยู่นะ
อ้าวเล่นเป็นแม่ไม่ได้เหรอ
มันไม่เล่น
ไม่ได้แต่อยากแม่แบบแม่
แม่ยัง
แม่
ที่
สาวไง
เปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆหน่อย
อะไร
เออ
สาวๆหน่อย
แบบว่า
คือปุ๊บวันนึงเอ๊ะโยมลุกขึ้นมาแต่งคือมันแบบมันเร็วมากคือรู้สึกว่า
อ่าฮะ
อืม
อยู่ดีจากอะไรก็ได้อะไรก็ได้คือใครเอาชุดอะไรมาให้มาเป็นคนง่ายๆมันก็แต่งมัน
อ่าอ่า
อืม
หรือไม่บางทีมันก็จะแต่งตัวออกมาจากบ้านของมันเอง
อืม
อ่า
เอ๊ะอีโอเริ่มแมท
อ่า
สักพักกระเป๋าแมท
อืมอืม
อ่า
สักพักเสื้อแปดอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแบบว่ามีความ
หลังจากโควิดแหละไม่ได้ไปไหน
อ่า อ๋อเริ่มแบบรันเวย์เริ่มรันเวย์แล้วเริ่มรันเวย์แล้ว
เออ 3 ปีมันก็อึดอัดอะเนอะเออ
เออ
ใช่หลังจากโควิดแหมแกเจอฉันบ่อยอันเนี้ย
อ่า อ่าฮะ
เมื่อก่อนไม่รู้ว่าแต่งให้ใครดูหรือเปล่า
หรือ
ก็เกี่ยว
เออ
ไม่เมื่อก่อนเราก็อยากแต่งแต่ว่าก็ด้วยความมันรู้จักฉันมานานก็มีลูกโอ้โหใส่แต่ชุดให้
อ๋อ
คือตอนนั้นมันอาจจะโฟกัสอยู่กับ
นมอ้วน
ไม่ใช่ฉันรู้แล้ว
ครอบครัว อ่า
อ้วนแบบ
เมื่อก่อน มันมีครอบครัวมันมีคนพี่เฟียสอ่ะ
เออ
อ่า
มันก็จะอยู่อีหลอบเดิมๆเข้าใจ
เหมือนเดิมไงเออ
ใช่
บางเลี้ยงลูกอยู่ว่าก็ใส่ชุดนั้น
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นพวกแกก็อาจจะเห็นฉันเป็นอย่างนั้น
วันหนึ่งเริ่มเป็นสาวใจแตก
เออกัดโซ่
สาวใจแตก
ขาดแล้ว
มันเริ่มสาวใจแตกอีน็อตมันเหมือน
พูดสกูแบบ
เขา
ชะนี
ว่าแบบโอ๊ย
ก็อยากสวย
กัด
มันเหมือน
เนอะ
โซ่ขาดแล้ว
รักในเน็ตชะนีปีชงอ่ะเธอได้ดูไหมชะนีปี
เออนะฮะ
ฉันเหรอ
มันเหมือนแบบว่าเหมือนผู้หญิงแบบ ใจแตกอ่ะ
หลุดมาแล้วหลุดมาแล้วหลุดมาอีกโลกแล้ว
ไม่แต่ไม่ แต่โลกอะมันกลม
เออรู้เรื่องไงนี่
โลกอะมันกลมขอให้หนุ่มกรรชัยมาเฉลยฉันฟังอ๋อพี่เคยเข้าไปอยู่ในกรุ๊ปไลฟ์เขา
อ่
อืม
ก็ไลฟ์กันไปแล้วพี่เห็นคนอยู่ข้างหลัง
า
เขาก็เล่นเปียโนไม่ใช่คือมันเขาก็อยู่คุยอยู่อีกช่องหนึ่งเล่นเปีย
โอ
อ่า
โน
อ่า
ก็จะมีหลายหลายคนมีน้องอีกคนหนึ่งมีตังมีต่อมีใครหลายคนที่เป็นเพื่อนเขาและเพื่อนเพื่อนเราด้วย
แล้วหนุ่มเขาไปรู้จักเขาได้ไงเธอ
ก็หนุ่มอยากคุยไงเราก็คิดถึง
อ๋อหนุ่มไม่เกี่ยว
เราก็ add หนุ่ม
หนุ่มอยู่กลุ่มนี้หนุ่มอยู่กลุ่มนี้
หนุ่มไม่อยู่
ไม่อยู่
เอาไม่อยู่
ไม่อยู่
แต่
อ้าว
หนุ่มไม่อยู่
คุยกับหนุ่มบางทีหนุ่มก็เลย add หนุ่มหนุ่มเหงา
หนุ่มเหงา
หนุ่มเหงาก็เลย add หนุ่มเข้าไปคุย
หนุ่มไม่
อยาก
ด้วย
ได้อยู่
พี่หนุ่มอยากสืบแน่เลยอ่ะ
หนุ่มเขาก็เลยอยาก
เราก็ลืมไปหวังดีเพื่อนกลัวเพื่อนเหงา
เออ
ใช่
เข้าไป
เออ
ก็เลยเข้าไปในกลุ่ม
กลุ่มนั้นโป๊ะ
หนุ่มก็
บอกว่า
เลย
เลยรู้
เนี่ยโอคุยอยู่กับกลุ่มนี้แล้วก็เลย add พี่หนุ่มเข้าไป
อ่า
เรียบร้อย
ก็บอกแล้วตอนนั้นเป็นเพื่อนกันไม่ได้คิด
แล้วฉันก็งง
อ๋อไม่ได้คิดอะไร
อะไรเลย
แล้วก็แบบน้องไอ้กลุ่มนี้มันก็เป็นน้องที่คุยกันอยู่ฉันนะ
ใช
อืม
อ่า
่
แล้วไอ้
แล้วทำไมเขาไม่เอาเราเข้ากลุ่มด้วย
กูไม่ค่อยไลฟ์ คือกูไม่ค่อยไลฟ์กูชอบเจอตัว
แต่น้องที่โมรู้จักคือเขาเคยทำงานด้วยกันเขาเคยทำ law firm ด้วย
อ่
อ๋
กัน
า
อโอ้
โอเค
ใช่
โลกมันกลมจริงๆนะ
ก็กลมจริงเนาะ
ใช่
เออ
แล้วเขาก็เลยบอกว่านึกว่ามด รู้เรื่องฉันก็เลยบอกว่าพี่มดรู้หรือเปล่าว่าพี่แฟนพี่โอรู้จักกับผมเป็นรุ่นพี่ผม
กูถามฉันก็ถามมาถึงพี่รู้ใช่ไหมครับว่า
ไอ้นี่ก็เลยแบบ
อะไรนะ อะไรนะแฟนโอรู้จักกับเธอ
อ๋อเพิ่งรู้ตอนนั้นเลย
ไอ้นี่ก็เลยแบบฮะอีโอมึงไม่มีแฟนเด็กใช่ไหม
เออ โป๊ะเลย
เรียบร้อยรู้เรื่อง
บอกมึงไม่มีแฟนเด็กใช่ไหมอ๋อก็เลยรู้ว่า
เออ
กูบอกแล้วว่าโลกมันกลม
อ๋อน้องรู้จักกันโลกกลม
แต่เราก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังอะไรเขาถูกป่ะ
แล้วหลังจากนั้นโลกก็รู้
อ่าอ่าอ่าแล้ววันที่มดรู้ว่าใครเป็นคนบอกโอ้ว่าพี่มดรู้แล้ว
ก็น้องอะไรเป็นคนบอก
น้อง
น้องคนนั้น
เอาน้องเป็น
เขา
นะบอกไง
คนบอกโอ้
บอกใช
แฟนเขาก็เลย
่
เออ
ชิงโป๊ะกันเลยไง
ชิงเปิดตัวเลย
ไม่งั้นมดดำพูดเดี๋ยวมันจะดูรุนแรง
เนี่ย
ตอนแรกก็เขิน เพราะเราก็40กว่าแล้ว
เขิน
ไกล
จะ
ที่จะเปิดตัวแฟนใหม่เหรอ
50 ด้วย เอาจริงๆก็เขินนะ
โอ้น็อตเราไม่ได้เด็กๆกันแล้วนะ
อ่า
อ๋อเหรอ
เราจะเลข5กันแล้วนะ
อืม
ลองเธอไปทำอะไรใหม่ๆดีมันก็ประหลาดที่อยู่ดีๆเธอมาเรียกฉันแล้วก็มาพูดเรื่องนี้ฉันก็เขินนะ ใช่ป่ะคือจริงๆเราคบกันมันไม่ได้ต้องปิดบังก็ได้โตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าเวลามาสัมภาษณ์เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
คนที่ฟังอ่ะจะชอบสิ่งที่เราสื่อสารหรือเปล่า
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็อายุประมาณนึงอ่ะคบคือคบก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยแล้วว่าจะบอกว่าโอ๊ย
อืม
moment เป็นแฟนกันยังไงคือมันเป็นโชคชะตาที่เราไม่ได้
ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นอย่างนี้อยู่
คิดไว้ก่อน
เอา
แล้ว
ว่าคาดว่าเราไม่คิดว่าผู้ชายเขาจะชอบเราด้วยอย่างเงี้ย
งี้ดีกว่า จะ แก อุ๋ยอ่ะเปิดช่วงโอลองเปิดไพ่อุ๋ยเล่นๆสิ
เออ
อุ๋ยบอกเนี่ย อุ๋ยมีจริงเธอยังอุ๋ยเนี่ย
อุ๋ยบอกคนแรกเลย
อาจารย์อุ๋ยเหรอ
ซึ่งตอนนั้นก็เรายังไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่มีเลย
ยังไงอุ๋ยว่าไง
ไม่คิดเลย
ตอนนั้นคุยยังโอ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ด้วยนะอันนี้รอบสองคือตลกมากเลยรอบแรกอ่ะคือโอ้จะไปดูเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้หอยตาย
อ่า
ก็จะไปดูเรื่องชีวิตตัวเองเนี่ยแหละ
ว่ายังไงต่อ
ว่าจะยังไงต่อ แล้วก็ไปดูว่าคือธรรมดาไม่ค่อยดูหมอไม่เหมือนคุณมดไงแล้ว
อ่า
นี่ดูทุกวัน
เราก็ถามคุณมดว่า
จะใครจะดู
มดฉันน่ะอยากดูมากเพราะว่าธรรมดาโอไม่ค่อยได้ดูไม่ดู
ไม่ค่อยดูอันนี้เป็นคนไม่
อ่าอ่า
เลย
ดู
อ่าอ่า
แต่ครั้งนี้อยากจะทำธุรกิจด้วยก็เลยอยากทำสองเรื่องนี้ในใจ
อ่า อ่า
ซึ่งโอก็ไม่ได้บอกมดนะว่าโอจะถามเรื่องอะไร
อ่าอ่า
แต่หมอเขาบอกว่าคุยเขาเห็น
อ่า
เขาเห็นใช่ไหมนางรู้
เห็นว่า
คือไพ่มันออกมา
เหมือนว่ามีผู้ชายไม่ใช่
มีความรัก เออเออ
ลักษณะถูกเลยเหรอ
มีผู้ชายคนนี้
เออเออ
ผิวขาว
อ่าฮะ
โอก็เลยลองถามว่าทำงานเกี่ยวกับอะไร
เออเออ
ก็เลยบอกมาเอางี้ดี
อ่า
แจ็คหัวใจข้าวหลามตัดอะไรประมาณนี้
กว่า แต่ว่าในรอบที่
มดอ่านได้
อันเนี้ยคือครบแล้ว
อ๋
เออ
อัน
โอเค
อโอเค
นี้รอบในปี
อ๋อนี่รอบสอง
รู้เลย
ใช่รอบ
มาแต่นางดูตั้งแต่ยังผู้ชายยังไม่มานะ
โห
เพราะผู้ชายจะต้องทำอาชีพอย่างนี้
อาจารย์อุ๋ยทักก่อนเลยว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาโอ้โห
ใช่ มี
อุ๋ยเหม็นจะทักว่ากูจะมีผัวบ้างเลย
แม่นมาก
<laughs> ขมดเปิดไพ่ทุกวันน่ะ
กูนั่งดูทุกวันกูไม่เห็นจะมีผัวบ้างเลย
มด
เออ
เปิดทุกวันทุกชั่วโมง
กู
ใช่
ผัวจะมาตอนไหนเนี่ย
ไม่เห็นจะมี กูไม่เห็นจะทักว่ากูจะมีผัวบ้างเลย
ทุกวันนี้นั่งกลับบ้านนี่ก็เปิดไพ่ในรถเองนะ
ก็เปิดไพ่โอ้ยก็รออยู่บ้านเนี่ย
ไม่
เออ
พี่อาจารย์อุ๋ยก็บอกว่าเธอเปิดเองได้แล้ว
อ่านได้หมดแล้ว
แล้วคนใจเล็กหานะก็อุ๋ยเวลาออกทีวีอ๋อคิวยาวอีก3 ปีค่ะ
อ่าอ่า
แล้วคนก็แบบไปนั่งทำอะไรบ้างมาทำไม่ได้
เพื่อนฉันน่ะญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยอยาก
นั่น เลิกเวลาเลิกงานแล้ว
จริง
เอง
เวลาเลิกงานแล้วนะมดดำ
แล้วคนถามว่าอ้าวอุ๋ยแล้วไหนบอกคิวยาว3
แล้วจะไม่
ปีแล้วไปนั่งทำอะไรบ้างมาทำทุกวัน
จริง
รับวันละคิวทำงานวันละชั่วโมง
ใช่เพราะอยู่บ้านมดดำก็2 ปีครึ่งแล้วอะครับผมอีกครึ่งปีก็ดู
อีกครึ่งปีให้รับ
ต้องรอ
ใช่
งาน
แล้วมันต้องรอฉันจริงๆอะ
แล้วไปนู่นไปนี่ตลอดเลยนะ
เออ
เออ
บอกต้องบอกอาจารย์อุ๋ยว่ารับ
เวลาฉันไปต่างจังหวัดมันก็ต้องไปด้วย
ก็เขาไปทำบุญเขาชอบไปทำบุญเสริมพลังเขาไปเรื่อยๆ
อาจารย์ชอบทำบุญจริง